ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Speed Vibes ช่องที่รวมเอาความแรงความหรูหรา และนวัตกรรมล้ำสมัยไว้ ในที่เดียวถ้าคุณเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนเอาไว้เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปีพบกับ Ford F-150 รุ่นปี 2025 ชื่อที่เต็มไปด้วยตำนานกลับมาอีกครั้งพร้อม พลังเทคโนโลยีและความแกร่ง ที่ได้รับการยกระดับนี่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดา แต่มันคือการประกาศถึงอนาคตของรถกระบะอย่างแท้จริง Ford F-150 เป็นรถกระบะที่ขายดีที่สุด ในอเมริกามาอย่างยาวนาน และด้วยเหตุผลที่ดีมันถูกสร้างมาให้แข็งแกร่งฉลาดและเชื่อถือได้จากคนหลายล้านคนทั่วโลก และในปี 2025 Ford ได้พัฒนา F-150 ไปอีกขั้นผสานความสามารถเดิมเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ วัสดุที่แข็งแรงกว่าและฟังก์ชันอัจฉริยะโดยยังคงความเป็น F-150 ไว้อย่างครบถ้วนรถคันนี้ ไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงาน แต่มันคือพลังแห่งนวัตกรรมที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ดีไซน์ภายนอกของ Ford F-150 ปี 2025 ได้รับการปรับให้ดูทันสมัย และทรงพลังมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่ดูแข็งแกร่ง และกว้างขึ้น พร้อมลวดลายตาข่าย และไฟหน้าเลดดีไซน์ CCLAMP ที่ล้ำอนาคตทำให้ดูโดดเด่น ทั้งกลางวันและกลางคืนเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้คมชัดและมีมิติมากขึ้น ช่วยทั้งในเรื่องของแอโรไดนามิก และความเท่ล้อแม็ก มีให้เลือกตั้งแต่ 18 ถึง 22 นิ้ว พร้อมสีตัวถังใหม่ เช่น Avalanche Grey Antimatter Blue และ Rapid Red ในด้านฟีเจอร์ Ford F-150 2025 มาพร้อมนวัตกรรมที่ล้ำหน้าหนึ่งในนั้นคือฝาท้ายแบบ Pro Access ที่เปิดได้ทั้งแบบปกติ และแบบเปิดด้านข้างเหมือนประตูโรงนาทำให้สะดวกในการขนของหรือเชื่อมต่อกับรถพ่วงหน้าจอแสดงผลดิจิทัล ขนาด 12 นิ้ว สามารถปรับแต่งได้ตามการใช้งานขณะที่หน้าจอ Infotainment กลางรองรับ Sync 4 พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA ห้องโดยสารยกระดับขึ้นอีกขั้น โดยเฉพาะรุ่น Platinum และ Limited ที่ใกล้เคียงกับรถหรูมากกว่ารถกระบะมีทั้งลายไม้แท้เบาะหนัง พร้อมระบบนวดและซันรูฟแบบพาโนรามาทำให้รู้สึกโปร่งโล่งผู้โดยสารด้านหลังก็สบายไม่แพ้กันด้วยพื้นที่วางขาที่กว้างกว่าเดิมพอร์ตชาร์จ USB และเบาะที่นั่งแบบอุ่นในรุ่นสูงๆรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อทั้งการทำงานและการเดินทาง ไกลได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในเรื่องของเครื่องยนต์ Ford F-150 ปี 2025 มีให้เลือกหลายแบบรุ่นพื้นฐานคือเครื่องยนต์ EcoBoost V6 ขนาด 2.7 ลิตร ให้สมดุลทั้งพลังและความประหยัดสำหรับผู้ที่ต้องการพลังมากขึ้น ก็มี V8 ขนาด 5.0 ลิตร ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของสายลุย และยังมีรุ่นไฮบริด Power Boost ขนาด 3.5 ลิตร ที่รวมเอาความแรงและความประหยัดเข้าด้วยกันที่สำคัญมันยังสามารถจ่ายไฟ ให้เครื่องมือไฟฟ้าในไซต์งานได้ด้วยระบบ Pro Power On Board ที่มีกำลังสูงสุดถึง 2 กิโลวัตต์ ในด้านการลากจูงและบรรทุก Ford F-150 ยังคงเป็นผู้นำด้วยความสามารถในการลากจูงได้สูงสุดถึง 13,500 ปอนด์และบรรทุกได้กว่า 2,300 ปอนด์พร้อมระบบ Trailer Backup Assist ที่ช่วยให้ถอยรถ พร้อมพ่วงได้ง่ายดายระบบชั่งน้ำหนักอัตโนมัติและ Smart Hitch ก็ถูกใส่เข้ามาเพื่อให้การทำงานของคุณฉลาดและแม่นยำยิ่งขึ้น เรื่องความปลอดภัย Ford ก็ไม่ยอมแพ้ใครระบบ Copilot 3602 ศูนย์มาพร้อมฟีเจอร์ช่วยขับขี่มากมาย เช่นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชันหยุด ออกตัวและระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยในเลนที่เรียกว่า Blue Cruise ซึ่งในบางรุ่นสามารถขับขี่ได้ โดยไม่ต้องจับพวงมาลัยเลย ราคาของ Ford F-150 ปี 2025 เริ่มต้นประมาณ 1.4 ล้านบาท หรือ 38,000 ดอลลาร์ ในรุ่นพื้นฐาน XL และไปจนถึงกว่า 3 ล้านบาท หรือ 85,000 ดอลลาร์ สำหรับรุ่น Limited หรือรุ่นลุยสุดอย่าง Raptor มีให้เลือกมากกว่า 10 รุ่นย่อย พร้อมอุปกรณ์เสริมให้คุณสามารถปรับแต่งรถได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเองไม่ว่าคุณจะเป็นช่างผู้ประกอบการหรือคนที่หลงใหลในรถกระบะเท่ๆ Ford มีรุ่นที่ตอบโจทย์คุณแน่นอน จุดขายหลักคือ Ford F-150 ปี 2025 ไม่ได้แค่ตามทันคู่แข่ง แต่มันคือผู้นำที่ทุกคนต้องมองตามมันรวมเอาพลังสมองความสะดวกสบาย และประสบการณ์มาไว้ในคันเดียว Ford เข้าใจรถกระบะ และด้วยรุ่นนี้พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าทำไม F-150 ถึงยังเป็นเจ้าถนน ขอบคุณที่รับชมช่อง Auto Speed Vibes ถ้าคุณชอบรีวิวของเราอย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆ และคอมเมนต์บอกเราว่าฟีเจอร์ไหนที่คุณประทับใจที่สุด และที่สำคัญกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรถใหม่สุดแรงของปี 2025 แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับปลอดภัยรักษาความเร็วและอย่าหยุดความมันกับ Auto Speed Vibes